หากกำลังหาดอกสว่านสำหรับสว่านมือตัวโปรดเจาะได้ทุกวัสดุแบบจบครบในชุดเดียว เราขอแนะนำชุดดอกสว่าน 24 ชิ้น ที่ได้รวมดอกสว่านชนิดต่างๆ ทั้งดอกเจาะไม้ เจาะปูน เจาะเหล็ก และหัวไขควง เอาไว้อย่างครบเครื่องครบครัน เหมาะมือทุกสายงานช่าง ทั้งงานไม้ งานเหล็ก งานก่อสร้าง ต่อเติมบ้าน หรืองาน DIY ทำจาก high speed steel คุณภาพสูง แข็งแรงทนทานไม่หักง่าย จึงเจาะได้อย่างลื่นไหลรวดเร็ว กว่าดอกสว่านธรรมดาธรรมดา รูกลมสวย พร้อมกล่องเก็บอย่างดี เหมาะที่จะหาติดบ้านเอาไว้อย่างยิ่ง แถมยังใช้งานและติดตั้งเองได้ง่ายๆ เพียงมีชุดดอกสว่าน 24 ชิ้น ไม่ว่าจะเป็นไม้ ก้อนอิฐก้อนปูน แผ่นเหล็ก หรือน็อตสกรูต่างๆ ก็เจาะได้อย่างเนียบตามแปลนที่วางไว้เป๊ะ คุ้มค่าสุดๆจริง ๆ และหากสั่งจองเข้ามาตอนนี้ ทั้งดอกเจาะไม้ที่มีหัวดอกนำศูนย์กันดอกสะบัดขนาด 4 ถึง 10 มิล ทั้งหมด 5 ชิ้น ดอกสว่านเจาะปูนชุบแข็งอย่างดี ขนาด 4 ถึง 10 มิล ทั้งหมด 5 ชิ้น ดอกสว่านเคลือบไทเทเนียมสำหรับเจาะเหล็กขนาด 2 ถึง 10 มิล ทั้งหมด 7 ชิ้น และดอกไขควงหัวแบนหัวแฉกพร้อมข้อต่อ รวมทั้งสิ้น 24 ชิ้นนี้ จะเป็นของคุณลูกค้าในราคาเพียง 490 บาทเท่านั้น ฟรีค่าจัดส่ง และเก็บเงินปลายทาง รีบส่งชื่อที่อยู่เบอร์ติดต่อ หรือทักแชทเข้ามาได้เลยนะครับ